สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้จะกินไส้กรอกนะคะ อันเบ้อเริ่มเทิ่ม เทน้ำจิ้มไปเลยนะจ๊ะเพื่อนๆไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะอู้ยเนาะอลังการ สวัสดีนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะจ๊ะไส้กรอกเป็นไง อลังการนะ วันหยุดแห่งชาตินะเพื่อนวันหยุดแห่งชาติ กินไส้กรอกนะเพื่อน อยู่คนเดียว อยู่กับนกเพื่อนได้ยินเสียงนก <laughs> อยู่กับนกค่ะเพื่อน มีนกเป็นเพื่อน เดี๋ยววันนี้บีจะมาเล่าเรื่อง คฤหาสน์ให้เพื่อนๆฟังนะเพื่อนนะ คฤหาสน์ที่มันมีแต่เสานั่นแหละเพื่อน ที่น้องบีเขาเมตตาไปหาช่างมาทำให้บีเนาะ เนี้ยบ้านหลังเนี้ยนะคะเพื่อนตอนที่น้องบีเขาไปซื้อของ ไปซื้อนู่นซื้อนี่อุปกรณ์ ค่าช่างค่าอะไรเท่านี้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 เขาจะเขียนมาให้บี ค่าจ้างเท่านี้เท่านี้จ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะเขาเขียนมาให้บีอย่างนี้ใช่ไหม ทีนี้พอมีปัญหากันเนี่ย คนเขาก็ล่ำลือเนาะ เพื่อนบีนั่นแหละมาเล่าให้ฟังเพราะว่าเพื่อนบีเขาอยู่ในหมู่บ้านใช่ไหม เขาก็มาถามบี เนี่ยมีคนว่าตัวเองอะ อยู่เมืองนอก เมียฝรั่งอะไรเงี้ยเพื่อนมันไม่พ้นเมียฝรั่งนะเหมือนโดนสาปแช่งนะเมียฝรั่งต้องรวยนะคะเพื่อนเนาะ ไม่มีเงิน แต่ไปหาช่าง มาทำบ้าน แต่ไม่จ่ายค่าช่าง ตอนนั้นเพื่อนบีเล่าให้บีฟังบีก็อึ้งนะเพื่อนนะ เพราะไม่มีใครบอกบีบีไม่เคยรู้นะคะเพื่อนนะไม่รู้ คนก็ซุบซิบนินทาใช่ไหมคนในหมู่บ้านเนาะ บีก็เลยบอกเพื่อนบีบอกว่า เขาจ่ายไปแล้วนะคือว่าเขาเขียนมาเนี่ยบีก็เลยแคปข้อความเนี่ยนะที่น้องบีเขียนมาว่าจ่ายซื้อนู่นที่นี่ค่าช่างเท่านี้จ่ายไปแล้วอะไรเงี้ยแคปไปให้เพื่อนบี ถ้ามีคนพูดไม่ต้องไปอธิบายอะไรเอาอันนี้ให้เขาอ่าน เขาจะจ่ายหรือไม่จ่ายบีไม่อยากรับรู้แล้วนะเพื่อนตอนนี้คือว่าคุณบอกฉันว่าคุณจ่ายคุณเขียนมาเยอะแยะไปสร้างปัญหาอะไรไว้ ให้มันจัดการบีก็ไม่พูดและบีก็ไม่รับผิดชอบในสิ่งที่มันทำนะให้มันไปรับผิดชอบให้มันไปจ่าย เขาจะเอาชื่อบีบอกไปอ้างเมียฝรั่งเดี๋ยวเขาจะมาจ่ายนู่นนี่นั่นมันเรื่องของเขาแหละเพราะว่า เหนื่อยที่จะรับผิดชอบ เรื่องระยำที่เขาทำไว้นะคะเพื่อนเนาะ ทีนี้บีก็กลายเป็นคนที่แบบว่า ทำบ้าน ไม่มีปัญญา จ่ายค่าช่างนะเพื่อน สิ่งที่เราไม่ได้ทำคือ เราต้องเป็น จำเลยสังคมเนาะเพื่อนเนาะเป็นที่ปากคนที่แบบว่า อยู่เมืองนอกเมียฝรั่งไม่มีเงินทำบ้านทำไม เอาช่างมาทำบ้านแล้วไม่มีปัญญาจ่ายนู่นนี่นั่น แต่น้องบีเขาเขียนมาหาบีคือเรามีเงินเราก็ถึงได้ทำใช่ไหมคะเพื่อนแต่เขาเอาเงินบีไปใช้หมดแล้วไงแล้วไปเอาช่างมาทำนู่นแล้วไม่มีเงินจ่ายเพราะมันมีปัญหาก่อนนะเพื่อนเนาะ คือเงินมันหมดแล้วไงมันหมุนไม่ได้แล้วไง บีไม่รู้จะพูดยังไงเนาะเพื่อนเนาะ บีก็เลยบอกแล้วแหละบีก็บอกเพื่อนบีบอกว่าปล่อยให้เขาพูดไปฉัน เหนื่อยไม่รู้จะไปแก้ตัวทำไมเพราะเราไม่ได้ทำ เราจะชั่วเพราะสิ่งที่คนอื่นเอาชื่อเราไปอ้างหรือเอาไป ทำเรื่องไม่ดีก็ช่างคนมีสมองคิดเอาเอง แต่ถ้ามีคนถามตัวเองก็เอาข้อความนี้แหละให้เอาอ่านซะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อน ไม่รู้นรกขุมไหนนะคะเพื่อนเนาะ เชิญให้มันมาเกิดเป็นคนนะคะเพื่อน ทำแต่เรื่องดีๆนะ อยากหลุดพ้นนะเพื่อนอยาก บีก็ขอให้เจอเขาให้ชาตินี้ชาติเดียวนะชาติหน้าชาติไหนเราไม่รู้หรอกนะเพื่อนนะว่ามันมีจริงไหม แต่ก็พอแค่นี้เถอะนะเพื่อนเนาะเหนื่อยนะคะเพื่อน เหนื่อยกับปัญหาที่เจอเหนื่อยมากๆนะเพื่อนนะ เพราะมันแก้ไขอยู่คนเดียวเนาะ ขออนุญาตกินต่อนะคะเพื่อนขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่มานั่งรับฟังบีเนาะ ชีวิตดีมันน่าสมเพชนะคะเพื่อนเนาะ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆไปแล้วจ้าบ๊ายบายขออนุญาตกินต่อสวัสดีค่ะ